นั่นผมกลัวเดี๋ยวกลัวให้แล้วกัน
เออเฮ็ดก่อนถ่ายรูปมาให้เบิ่งในเถาเพิ่นว่า
กลัวแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เอาไว้หาทุกคนเอาไว้ก่อนไว้ก่อนให้มัน
ต่อให้ออเดอร์เยอะขนาดไหนนะคะพ่อครัวไผ่ พงศธรก็ไม่หวั่นค่ะทำได้ทุกเมนูไม่ว่าจะต้มแซ่บลาบคั่วคอหมูย่างเป็นที่ถูกใจของลูกค้าที่แวะเวียนมาชิมฝีมือที่ร้านลาบคนบ้านเดียวกันย่านปัญญาอินทราค่ะเป็นที่ประจำการใหม่ของนักร้องหนุ่มลูกอีสานไผ่ พงศธรเพราะผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้งานร้องเพลงและงานแสดงต้องหยุดชะงักจึงตัดสินใจกลับมาขายอาหารที่ร้านเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวและทีมงานญาติพี่น้องก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ เห็นท่าทางคล่องแคล่วแบบนี้บอกเลยไม่ได้มาเล่นๆค่ะไผ่เคยเป็นลูกมือให้กับพี่สาวมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการจึงขอพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในช่วงนี้ค่ะ
ไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ คือตอนแรกก็กะว่าจะไปอยู่ต่างจังหวัดสักพักหนึ่ง นะครับ แต่พอไปจริง ๆ แล้วอ่ะ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด กลัวไหม เขาก็กลัว เราก็กลัว แต่ถ้าไม่ทำ จะอยู่ยังไง นะครับลำพังถ้าเกิดมีแค่เรามันโอเค แต่นี่ต้องทีมงานเราก็ทิ้งเขาไม่ได้ใช่ไหมครับ ทีมงานที่เราอยู่ด้วยกันมา หลายๆ ปี นะครับ เราก็ต้องสู้ด้วยกันทำส่วนมากผมจะทำกินมากกว่าทำกินมากกว่าเป็นลูกมือเขานะครับ คอยช่วยเขาจริงๆร้านนี้เป็นร้านที่ผม อ่าเขาเรียกอะไรครับ คอยอาศัยกินข้าวกับเขา
หลังจากโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวได้ไม่กี่วันนะคะบรรดาแฟนคลับและก็ลูกค้าก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะมายืนรอซื้ออาหารกันตั้งแต่หัววันและถึงแม้จะมีมาตรการผ่อนปรนให้สามารถนั่งรับประทานอาหารในร้านได้แต่ว่าหนุ่มไผ่ก็ยังใส่ใจสุขภาพความปลอดภัยของลูกค้าเป็นอันดับแรกนะคะนอกจากกำหนดระยะห่างระหว่างโต๊ะอย่างที่เห็นค่ะมีการเดินแจกหน้ากากอนามัยให้ทุกคนอีกด้วย แม้วิกฤตโควิด สิบเก้า จะกระทบกับงานหนักที่สุดในชีวิตการเป็นนักร้องแต่หนุ่มไผ่ก็มองว่าเป็นวิกฤตที่ต้องเผชิญกันทั่วโลกนะคะเห็นใจผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้จึงขอส่งความรักความห่วงใยจากร้านอาหารอีสานเล็กๆถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนให้เข้มแข็งและสู้ไปด้วยกันรอวันที่จะได้กลับมาสร้างความสุขและใกล้ชิดแฟนๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ